เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ถูกน้ำท่วมนะคะ เงินเยียวยาชาวนาถูกน้ำท่วมออกแล้วนะคะคลิปนี้มาดูกันว่าใครจะได้รับใครยังไม่ได้รับเช็คได้ในคลิปนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะอัปเดตล่าสุดชาวนาโคราชเฮรับเงิน รับมอบเงินเยียวยาน้ำท่วมปี 2564 กว่า 29 ล้านบาทนะคะ 2 เมษายน 2565 ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมามีการจัดพิธีมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยปี 2564 โดยมีพันจ่าอากาศเอกสำเริงหลงเทพอรชุนปลัดกระทรวงหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอเมืองยางและนายวรกรเปลื้องค้าหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสจ.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและเกษตรกรเข้าร่วมพิธีนะคะสืบเนื่องจากในช่วงเดือนตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะอำเภอเมืองยางประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดอุทกภัยในพื้นที่ส่งผลให้เกิดความเสียหายด้านการเกษตรด้านพืชเป็นพื้นที่กว่า 22,276.25 ไร่มีเกษตรกรจาก 4 ตำบล 30 หมู่บ้านประสบภัยจำนวน 1,893 รายภาครัฐจึงได้ให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยเป็นวงเงิน 29,974,890 บาทเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับเกษตรกรที่ประสบภัยซึ่งเกษตรกรสามารถนำไปเป็นต้นทุนทำการเกษตรในฤดูการผลิตใหม่นี้ได้ต่อไปนะคะอัปเดตต่อที่เพจ Facebook สำนักงานธกส.จังหวัดนครราชสีมานะคะโดยได้อัปเดต 31 มีนาคม 2565 ธกส.สาขาวังน้ำเขียวร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียวและอำเภอวังน้ำเขียวโดยท่านนายอำเภอสุพจน์แสนมีนายอำเภอวังน้ำเขียวได้มอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรืออุทกภัยอำเภอวังน้ำเขียวนะคะจำนวน 385 รายพื้นที่ได้รับความเสียหาย 3,015 ไร่จำนวนเงินทั้งสิ้น 5,916,274 บาทนะคะเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมงและจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family นะคะกรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ของธนาคารธกส.ได้นะคะ ในส่วนของจังหวัดอื่นๆหากมีการอัปเดตหรือมีความคืบหน้าแอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปนะคะ